สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะพาทุกคนไปเดินเล่นที่ริมทะเลกันสักหน่อย ไม่ใช่แค่เพื่อการไปเที่ยวหรือพักผ่อนเท่านั้นนะครับ แต่เราจะมาคุยกันว่าการอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องยังไงกับการที่ทำให้เราเนี่ยอายุยืนขึ้นได้ ลองจินตนาการดูนะครับว่าเราเนี่ยกำลังยืนอยู่ริมชายหาด ลมพัดเบาๆ เสียงคลื่นซัดกระทบกับชายฝั่ง แค่ลองคิดดูเนี่ยก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่คำถามสำคัญกันก่อนเลย นั่นก็คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขารู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันแน่ โดยมีงานวิจัยจาก Environmental Health Perspective ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยที่ติดตามข้อมูลสุขภาพกว่า สองจุดห้า ล้านคนในอังกฤษ พวกเขาพบว่าคนที่อาศัยใกล้ชายฝั่งเนี่ยมีความเสี่ยงเสียชีวิตต่ำกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่อยู่ห่างออกไปนะครับนักวิจัยบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของวิวที่สวยงามเท่านั้นนะครับ แต่มันยังเกี่ยวกับการเข้าถึงพื้นที่สีฟ้าหรือ Blue Space ซึ่งช่วยลดความเครียดและกระตุ้นให้คนเนี่ยออกกำลังกายมากขึ้นนะครับ นั่นแปลว่าถ้าบ้านอยู่ติดทะเลเนี่ย นอกจากจะได้กินอาหารทะเลสดๆแล้วเนี่ย ยังได้โบนัสเป็นอายุที่ยืนยาวอีกด้วยนั่นเอง แต่แค่รู้ว่าทะเลเนี่ยมันดีต่อสุขภาพ มันยังไม่เห็นภาพชัดขนาดนั้นใช่ไหมครับ คำถามต่อไปคือทำไมทะเลถึงมีผลดีขนาดนั้น มันดีจริงๆหรือเปล่า ลองมาดูกันว่ากลไกเบื้องหลังเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แน่นอนว่าเป้าหมายแรกที่เราอยากจะไปเที่ยวทะเลกันเนี่ย นั่นก็คือไปพักผ่อนไปผ่อนคลายกันใช่ไหมครับ ที่เรารู้สึกผ่อนคลายนั่นก็เพราะเมื่อเราให้ความสนใจหรือจดจ่อไปกับสิ่งเร้าธรรมชาติ โดยการมองทะเล ฟังเสียงคลื่น ได้กลิ่นเค็มพร้อมกับลมที่พัดเข้ามาหาเราเนี่ยมันจะทำให้สมองของเราเนี่ยได้ผ่อนคลาย ได้หยุดพักจากเรื่องหนักๆที่เราได้เจอมานะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะไปช่วยลดการทำงานของวงจรความเครียด ทำให้ระดับคอร์ติซอลเนี่ยลดลง พร้อมกันนั้นเนี่ยมันยังทำให้ระบบพาราซิมพาเทติกเนี่ยทำงานเพิ่มขึ้น ทำให้หัวใจเราเนี่ยเต้นช้าลง ความดันลดลง ซึ่งมันเป็นสัญญาณทางสรีรวิทยาของการพักซ่อมแซมนะครับยังมีงานวิจัยเชิงพฤติกรรมที่พบว่าแค่ไปพื้นที่ที่มีน้ำสัปดาห์ละครั้งเนี่ยก็สัมพันธ์กับสุขภาพจิตที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ และยิ่งถ้าเราได้เดินเล่นเบาๆร่วมด้วยเนี่ยก็จะยิ่งเห็นผลได้ชัดนะครับ กลไกต่อมาคือการอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยมันยังช่วยให้เราเนี่ยอยากออกไปขยับตัวได้มากขึ้นด้วยนะครับ มี Meta Analysis หลายชุดที่สรุปว่าการอยู่ใกล้น้ำสัมพันธ์กับระดับกิจกรรมทางกายที่สูงขึ้นถึงจะเล็กน้อยแต่ก็สม่ำเสมอนะครับ พวกเขาพบว่า แม้มันจะไม่ใช่การออกกำลังกายที่หนักเนี่ย แต่การได้เดินริมน้ำซ้ำๆ มันก็เพียงพอที่จะทำให้ระบบหลอดเลือด และการใช้อินซูลินเนี่ยปรับดีขึ้นในระยะยาวได้นะครับ เพราะว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นบ่อยๆ และยั่งยืนเนี่ย เช่นการเดินก็มีผลสะสมต่อสุขภาพได้นะครับ นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญที่เชื่อมการอยู่ใกล้น้ำกับความเสี่ยงโรคเรื้อรังที่ลดลงนะครับ และกลไกสุดท้ายคือคุณภาพอากาศและการนอนหลับของเรานะครับ โดยบริเวณชายฝั่งเนี่ยมักจะมีอากาศที่ชื้นและสะอาดกว่าพื้นที่ในเมืองนะครับ ซึ่งทำให้ปอดของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น เพราะว่าเจอมลภาวะที่น้อยลงนะครับ และในตอนกลางคืนเสียงคลื่นเนี่ยยังทำหน้าที่คล้ายไวท์นอยส์ช่วยให้เราเนี่ยหลับง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนการอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยจะมีแต่ข้อดีใช่ไหมครับ แต่ลองคิดดูว่าถ้าเราต้องย้ายไปอยู่ริมทะเลจริงๆเนี่ยเราจะต้องเจออะไรกันบ้าง อย่างแรกที่เราจะเจอเลยก็คือค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าบ้านริมทะเลเนี่ยราคามักจะแพงกว่าปกติอยู่แล้ว ทำให้ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถเข้าถึงได้นะครับ และยังมีความเสี่ยงจากสภาพภูมิอากาศอีก อย่างเช่นพายุ น้ำท่วม หรือการกัดเซาะชายฝั่ง ความชื้นที่สูง ทำให้บ้านเนี่ยอาจขึ้นราได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเสียเร็ว และในบางประเทศเนี่ยบ้านริมทะเลอาจจะอยู่ห่างไกลจากโรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยการอยู่ทะเลมันอาจจะทำให้เราอายุยืนขึ้นได้ก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราต้องซ่อมแซมบ้านบำรุงทุกปีเนี่ยก็อาจเครียดและแก่เร็วกว่าเดิมก็ได้นะครับแล้วถ้าเราไม่ได้อยู่ใกล้ทะเล หรือเราไม่ได้มีงบไปซื้อบ้านริมทะเลเนี่ย หรือเราก็เห็นอยู่แล้วว่าการมีบ้านอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะดีเสมอไปใช่ไหมครับ แล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง ถ้าเราอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น จากการไปพักผ่อนที่ทะเล แน่นอนว่าเราไม่จำเป็นต้องย้ายบ้านไปอยู่ริมทะเลเสมอไปนะครับ แค่เราไปเที่ยวทะเลเป็นครั้งคราวเนี่ย ก็สามารถช่วยลดความเครียดสะสมได้นะครับ มีงานวิจัยที่ชี้ว่าแม้การสัมผัสเพียงแค่ระยะสั้นกับ Blue Space เนี่ย ก็ยังส่งผลดีต่อสุขภาพจิตได้นะครับต่อมาคือคนที่คิดว่าอยากจะมีบ้านใกล้ทะเล แต่ก็ติดตรงที่อาจจะต้องเสียค่าบำรุงมากมายเนี่ยเราสามารถสร้างบ้านใกล้น้ำรูปแบบอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่นแม่น้ำ ทะเลสาบ หรือไม่ต้องสร้างบ้านใกล้แหล่งน้ำเนี่ย แค่ไปเดินสวนสาธารณะที่มีน้ำพุเนี่ย ก็ช่วยให้สมองของเราผ่อนคลายได้นะครับ ต่อมาที่เราทำได้ก็คือ สร้างบรรยากาศให้เราเนี่ยเหมือนอยู่ที่ทะเล แต่เราเนี่ยอยู่ที่บ้านนะครับ โดยการที่เราเนี่ยเปิดเสียงคลื่นขณะทำงานหรือว่าก่อนนอน ตกแต่งห้องด้วยสีโทนน้ำเงิน ฟ้า เพื่อสร้างความรู้สึกสงบนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้ผมคิดได้ว่าความสุขและสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยอาจไม่ได้อยู่ที่ที่เราอยู่ แต่อยู่ที่วิธีที่เราจะอยู่ในแต่ละวันต่างหาก สำหรับผมตอนที่ไปเที่ยวทะเลแม้จะแค่ไม่กี่วันเนี่ยแต่ในเวลาไม่กี่วันนั้นเนี่ยมันกลับทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าสมองโล่งขึ้นและใจเบามากขึ้น มากกว่าตอนที่อยู่ในเมืองหลายเท่านะครับ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะย้ายไปอยู่ริมทะเลทั้งชีวิต แค่ได้ให้รางวัลกับตัวเองด้วยการไปสัมผัสทะเลเป็นระยะระยะเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของทะเลเท่านั้นนะครับ แต่มันคือเรื่องที่เราเนี่ยจะทำยังไงให้ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ สรุปในวันนี้นะครับ การอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยช่วยให้เราสุขภาพดีขึ้นได้ ลดความเครียดได้ และอาจยืดอายุได้จริง แต่การจะย้ายบ้านไปอยู่ทะเล อาจจะไม่ใช่ทางออกของทุกคน สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เพิ่มเวลาให้ตัวเองได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทะเล ป่า แม่น้ำ หรือสวนเล็กๆในเมืองนะครับ เราเนี่ยอาจจะเริ่มหาเวลาอย่างน้อย ยี่สิบ นาทีในสัปดาห์นี้ ไปหานั่งในสวนสาธารณะ ไปเดินเล่นริมน้ำ หรือถ้าไม่ได้ออกไปนอกบ้านเนี่ย แค่ฟังเสียงคลื่นในบ้าน แล้วลองสังเกตดูว่าร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยรู้สึกต่างไปยังไงบ้าง แล้วเจอกันใหม่ใน episode ต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ